ก้าวสู่ สิบสอง ปี กรมฝนหลวงและการบินเกษตร ดันแผนเชิงรุก เจ็ด มิติ เน้นธรรมาภิบาล กรมฝนหลวงและการบินเกษตร ก้าวสู่ปีที่ สิบสอง แผนการทำงานเชิงรุก เจ็ด มิติ ฝนหลวงแบบเต็มอิ่ม ยกระดับธรรมาภิบาล เน้นความโปร่งใสตรวจสอบได้ การทำทุกขั้นตอนเชิงรุกทำอย่างจริงจัง มิติที่ หนึ่ง การปฏิบัติการฝนหลวงเต็มอิ่ม มิติที่ สอง การนำเทคโนโลยีมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพ มิติที่ สาม การใช้ทรัพยากรให้มีความคุ้มค่าและเกิดประโยชน์ มิติที่ สี่ เน้นการพัฒนางานวิจัยต่อยอดสู่การใช้งานจริง มิติที่ ห้า ขยายเครือข่ายอาสาฝนหลวง อาสาสมัครฝนหลวง จะเป็นตัวแทนของกรมฝนหลวงได้ดีที่สุดในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารจากกรมฝนหลวงไปสู่ประชาชนในพื้นที่ มิติที่ หก ปรับวัฒนธรรมองค์กร ยกระดับการทำงานเป็นทีม และมิติที่ เจ็ด ยกระดับธรรมาภิบาล เน้นความโปร่งใสตรวจสอบได้ โดยเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมากรมฝนหลวงได้รับผลประเมิน ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลคะแนนภาพรวมร้อยละ แปดสิบแปดจุดหกสี่ คะแนน เป็นองค์กรที่มีคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานในระดับผ่านดี ภายในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีหน่วยงานผ่านเกณฑ์ประเมิน แปดสิบห้า คะแนนขึ้นไปจำนวน สิบแปด หน่วยงาน จากทั้งหมด ยี่สิบสอง หน่วยงาน